ปัญหาและอุปสรรค
นะคะ ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ มันเป็นความกดดัน ที่อยู่ในใจมาโดยตลอด ความรู้สึกมาโดยตลอด ที่เพื่อนๆไม่ให้ความร่วมมือไม่เข้าใจในโครงงาน
ค่ะก็ที่ร้องไห้ได้ระบายออกมาก็คือความรู้สึก ที่มีอยู่ในใจ ที่พวกเราได้แก้ไขปัญหาของในเรื่องผู้หญิงได้แล้ว แต่ผู้ชายก็คือ เขาไม่เชื่อฟัง เขาอาจจะไม่เข้าใจที่เราทำ อาจเป็นความรู้สึก ที่เป็นห่วงเพื่อน ที่อยากให้เพื่อนเรียนจบเหมือนพวกเรา เราเลยคิดว่าเราจะลงไปช่วยเขายังไง จะไปแก้ไขเขายังไงทำตัวยังไงให้เขาเชื่อฟังเรา ให้เขาน่าคุยกับเรา พยายามทุกอย่างก็เป็นความรู้สึกที่กดดันมาโดยตลอด เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนเรียนจบ